อันนี้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้ส่วนมากเขาบอกว่าคนนี้เออยังไงดีอะ เป็นพวกเมียน้อยเมียเก็บเนาะเพราะว่าพระจันทร์จันทร์เนี่ยจะเป็นแบบเรื่องของผู้หญิงที่แบบมีความรักที่ ไม่ปกติดีกว่า ถ้าใครรู้จักดาวจันทร์นะจันทร์เป็นชู้กับอังคารนะแต่มีผัวเป็นอาทิตย์เออนะคะดูสิมีเสาสองต้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกผิดด้วยนะคะรู้สึกแบบว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะคะถ้าเรื่องของความรักนะคะก็เป็นความรักที่แอบแอบซ่อนๆนะคะเป็นไพ่ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะเออนะคะถ้าถามเรื่องของงานนะคะงานก็ยังมีเรื่องลับลมคมในนะคะยังไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบนะแต่ถ้าถามว่าเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์แน่นอนนะคะดูมีสัญลักษณ์ของเพศนะคะแบบพวกเนี้ยพวงทับทิมองุ่นอะไรพวกนี้จะเป็นพวกเอ่อเหมือนมีคนอะมาตึงตาตึงใจเรานะคะมีเสน่ห์แต่เสน่ห์นี้เป็นเสน่ห์แบบลาภสักการะที่ ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ <laughs> ดีกว่านะคะเพราะว่าคนมารักมาชอบสร้างปัญหาให้เรานะคะเออนะคะมีเสน่ห์ที่ไม่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็ถ้าถามเรื่องสุขภาพสุขภาพเป็นโรคซึมเศร้านะคะเป็นโรคคิดมากวิตกกังวลนะคะมีใครว่าใครนินทาเราไหมเพราะว่าการเป็นเบอร์เบอร์อะไรนะเบอร์สองเมียน้อยเมียเก็บนะคะก็ไม่ได้เป็น เป็นที่ยอมรับของสังคมนะแต่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะแต่ถ้าใครเป็นนักเรียนครูก็จะเข้าใจนะครูไม่เคยว่าเมียน้อยนะเมียเก็บหรืออะไรอย่างนี้นะครูบอกว่าทุกคนเกิดมามีวิบากกรรมเนาะกรรมของเขาทำให้เขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นไม่มีใครอยากเป็นนะคะไม่มีใครอยากเป็นนะคะครูไม่เข้าข้างเมียหลวงนะคุณไม่เข้าข้างเมียน้อยครูไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นนะคะครูอยู่ตรงกลางนะคะเออเมียหลวงครูก็ไม่เข้าข้างเพราะว่าอะไรเมียหลวงคนมันก็น่ากลัวจริงๆนะคะน่ากลัวมากนะคะแล้วบางคนเป็นเมียน้อยก็ร้ายกาจมากนะคะเออนะคะครูจะเข้าข้างคนดีนะคะถ้าใครเป็นเบอร์ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนดีครูเข้าเข้าข้างนะคะอ่านะคะแต่ถ้าซ้ำไพ่นะคะก็ถ้าเป็นไพ่แบบนี้ก็คือความรู้สึกเราแบบเนี้ยความรู้สึกเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่ให้เกียรติเรายังไม่ได้เอาเราออกงานยังไม่ได้เปิดเผยความเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยถ้าไม่ได้เป็นถึงเป็นเมียน้อยเมียเก็บนะก็จะเป็นความรู้สึกว่าคบกันเป็นแฟนแต่ไม่มีใครรู้อ่ะเออมีแค่เรารู้กันสองคนนะคะนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่แบบนี้นะคะ ไพ่ความรู้สึกที่ต้องเก็บเก็บซ่อนไว้ในใจ